แมวเหมียว อืม เช็ดเนื้อเช็ดตัวแต่งหน้าแต่งตา นอนหลับกันก็มี <laughs> กินอาหารเม็ดกันก็มี แต่เดี๋ยวนี้ปู่ก็ จะควบคุมอาหารน้องเหมียวนะลูกเนาะ ควบคุมอาหารน้องเหมียวหน่อยทำไมท้องเสียกันเลย ท้องเสียเดี๋ยวเปลี่ยนยาใหม่ละ เอ่อเอายา แต่จะกินสูตรเดิมเนาะ กินสูตรเดิมคือตะเขียวใบโพ ยาเขียวใบโพเนาะ ทีนี้ได้จับน้องเหมียวมาคัด แยกไว้แล้วเนาะ น้องเหมียวที่อาการไม่ดีคือนี่น้องนี่แพนด้า แพนด้าดำใหญ่ ท้องเสียแล้วก็ น้ำลายฟูมปาก น้ำลายฟูมปาก ทีนี้อีกนี่ก็ส้มขาวใหญ่ ส้มขาวใหญ่แล้วก็ทอง ทองตัวนี้ว่าจะไปทำหมันยังไม่ได้ทำแล้ว อาการไม่ดีเลย น้ำลายยืดท้องเสีย ท้องเสีย ถ่ายท้องท้องเร็วๆขี้เร็วๆเลยโอ้ น้ำลายยืดปากเลย น้ำลายยืดปากเลยโอ้ ดีให้กินยาใหม่เนาะข้าวนี้มา แยกไว้นี่ก่อนนะจะได้ไม่ต้องไป โดนฝนโดน ไปกวนก็มีเหมียวข้างนอกอีกเนาะ แยกตอนนี้แยกมาห้าเหมียวข้างบนนี้ด้วย บนนี้คือ อืมนี่น้ำลายยืดเหมือนกันเนี่ย น้ำลายยืด นี่คือผ้าขาวผ้าขาวหลังเหลืองเล็กหัวจุกนิดหน่อย อันนี้ผ้าขาวหัวจุก นี่ทำหมันแล้วเนี่ย ทำหมันแล้วแต่ก็เป็นอะไรไม่รู้ แยกมาตรงนี้นะ แยกมันอยู่ตรงนี้ ห้าเหมียวด้วยกันนะ จะแยกมากกว่านี้ไม่มีพื้นที่ไม่พอไม่มีที่อยู่ อยู่ด้วยกันไม่ได้ นี่อยู่กรงเดียวกรงเล็กเลยนะ นี่อยู่สองกรงสองเหมียวได้นี่ของครอบครัวเดียวกัน ครอบครัวชุดทอง ชุดทองมาด้วยกันครอบครัวอยู่ด้วยกันได้ อันนี้ก็อยู่ด้วยกันได้นะทำหมันแล้วแต่ก็ เป็นโรค ท้องเสียเหมือนกันท้องเสียแล้วก็มี น้ำมูกน้ำลายเหมือนกันนะ เนี่ยเป็นแล้ว อาการอันนี้ อืม ครับแยกมากักตัวนะห้าเหมียวด้วยกันนะ ห้าเหมียว ตัวน้องเล็กๆก็มีอาการเหมือนกันนะแต่เขาอยู่กับพี่ไม่ได้นะอาการเด็กเล็ก เดี๋ยวไว้ ให้อยู่ข้างนอกก่อนเนาะ อืม ด้านนี้ แม่ สองสีเทา สองสีเทาอ่อนอยู่นี่ นี่เขาอยู่คนเดียวบ้านหลังนี้ อยู่คนเดียวนะ ไม่ป่วยเมียป่วยตอนนี้ นี่ป่วยคนละอย่าง <laughs> อันนี้ป่วยไม่ใช่เป็นโรคอันนั้นอันนี้เป็นโรคอะไรเป็นบาดแผลเจ็บขา แผลเจ็บขาหายแล้วหายแล้วบุญนี้ บุญ บุญชัย บุญชัยหายแล้วเนาะแต่ยังออกมาไม่ได้ลูกอยู่นั่นก่อนเนาะอยู่นั้นน่าปลอดภัย ไม่ต้องมาสัมผัสกับโลกภายนอกภายนอกมี มีนักเลง แล้วก็มีมีเชื้อโรคที่เขาเหมียวกับติดกันเนาะ อยู่นั้นคนเดียวไม่เป็นไรลูกเนาะ ปลอดภัยดีไม่เป็นไรแล้วหลวงปู่มีข้าวมีน้ำให้กินลูก ข้าวมีน้ำให้กินมีห้องน้ำห้องท่าให้เข้าเนาะครับ นี่ก็ เป็นไงบ้างลูกเออไม่เป็นไรเนาะ <laughs> ไม่เป็นไรนี่เป็นโรคผิวหนัง ผิวหนังก็ใส่ยาพ่นยาอยู่เนาะ โรคผิวหนัง น้องๆนี่ไม่เป็นไรครับ ผู้ที่เข้มแข็งก็อยู่รอดปลอดภัย ได้ด้วยดีนะส่วนผู้ที่มีภูมิต้านทานน้อย หรือว่าขาดภูมิต้านทานก็จะเป็นโรคอันนู้นอันนี้ติดเชื้อได้ง่าย ก็จะพยายามให้เขาได้ปลอดภัยที่สุด น้องเล็กๆช่วงนี้ก็อยู่ในนี้ก่อนเนาะไม่ต้องออกไปไหนละ ตอนนี้โรคกำลัง โรคกำลังระบาด โรคกำลังระบาดเนาะ อ่าสอง อ่าอยู่นั้นก็ลูกอยู่นั้นนะไม่เป็นไรนะลูกนะ สองสหายสองอะไรสองใบเถาอาจ้าสองใบเถาอยู่นั่นเนาะ สองใบเถา ท่านี้ก็แม่ สามสีนวลอยู่นี่กอดลูกอยู่นี่เนาะ ให้อยู่ในนี้ครับ ให้อยู่ในนั้นเนาะ ส่วนเด็กๆเล็กๆที่อยู่นี่ก็แข็งแรงดีเนาะเดินมาอยู่ เดินตามหลวงปู่มานี่นะนี่แข็งแรง ก็กินอาหารได้ดี กินอาหารได้ดีขับถ่ายดีน้อง น้องข้าวแมว นะน้องข้าวแมว อันนี้ก็ ข้าวแมวเหมือนกันนะข้าวแมว ข้าวแมวคนละคนละกลุ่ม มาด้านนี้ด้านนี้ ด้านนี้ แม่ สีหมอก แม่สีหมอกนอนกอดลูก ลูกแข็งแรงดีนะห้าเหมียว ให้เหมียวลูกดิกลูกดิกอยู่ในนั้นนะ ปู่ไม่เข้าไปใกล้แล้วก็ละอยู่ถ่ายข้างนอกให้ดูนะ เดี๋ยวเขาจะ จะกลัวเขาได้สัมผัสกับเชื้อ เดี๋ยว ให้ดูเฉพาะของเขาอย่างเดียว ตอนนี้ไม่ดวงดี ไม่ดวงดีก็อยู่นู้นลูกก็หลับกันหมดแล้ว ลูกหลับกันอยู่ตรงนั้นหมดแล้ว แค่ตอนนี้ยังไม่สัมผัสเขาเนาะคนปู่ทำงานข้างนอกอยู่ อันนี้มาถ่ายให้ดูแค่นั้นเนาะ เดี๋ยวจะไปสัมผัสเขาจะได้รับเชื้อโรคติดเชื้อกันมา อันนี้อันนี้อ่าสีสีแว่นดำ สีแว่นดำทำหมันแล้วตรงนี้ ให้ดูพุงเหรอ ให้ดูพุง <laughs> แข็งแรงดีนะ แข็งแรงดีแข็งแรงดีอะไรให้ให้ปูดูเหรอ อ๋อแข็งแรงดีขยับไปไหนละ <laughs> ก็ นี่ค่ะเพดานหนวด เพดานหนวด เพดานหนวดทำหมันแล้วแข็งแรงดีแล้วไม่เป็นไรเนาะ ไม่เป็นไรอันนี้ก็ไม่เป็นไรครับก็หลวงปู่ขอยุติคลิปไว้เพียงนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยว จะได้จัด อะไรๆให้เรียบร้อยอีกหน่อยนะครับก็ขอโมทนาสาธุขอบุญกุศลทั้งหลาย จงเป็นพระปัจจัยหนุนนำความช่วยทุกคนทุกท่านพบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจปรารถนาที่ใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญสาธุ